เพราะการเกิดแต่ละชาติ เราไม่ได้รับแต่ผลความดีฝ่ายเดียว เป็นการรับผลความดีทั้งทั้งความดีและความชั่ว เห็นว่าคนที่เกิดมาแล้วนี้ไม่ใช่มีความสุขอย่างเดียว อารมณ์ที่ทำให้เกิดเป็นทุกข์ก็มีอยู่ หรือไม่ได้มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวอารมณ์ที่เป็นสุขก็มีอยู่ ขณะใดที่อารมณ์ความเป็นสุขเกิดขึ้น ขณะนั้นถือว่ารับผลของกุศลเก่าคือบุญเก่า ที่เราทำไปแล้วในชาติก่อนๆมาสนองเราเราก็มีความสุข ผลของทานเป็นปัจจัยให้ได้ลาภสักการะ ผลของการรักษาศีลให้เกิดความสุขหลายๆประการ ผลการเจริญภาวนาและศึกษาธรรมเป็นเหตุให้เกิดปัญญามีความฉลาด ถ้าผลของความทุกข์ผลของปาณาติบาตทำให้คนมีอายุสั้นพลันตาย ผลของอทินนาทานทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ผลกาเมสุมิจฉาจารทำให้ลูกและบุคคลในปกครองว่ายากสอนยากไม่เชื่อหยุดไม่อยู่ในโอวาท แนะนำยังไงก็ไม่เชื่อฟัง ผลของมุสาวาทเกิดมาชาตินี้ในในระหว่างนั้นให้ผล พูดดีเท่าไหร่ก็ไม่มีคนอยากรับฟัง ผลของการดื่มสุราเมรัยทำให้โรคปวดศีรษะไม่หาย หรือเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคบ้า ทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นผลจากความดีและความชั่วในชาติก่อน ที่ยังตามมาสนองเรา ถ้าบังเอิญเกิดในชาตินั้นยามจะตาย ผลของอกุศลก็ครอบงำจิตพอดีเราก็ลืมพระพุทธเจ้าลืมพระอริยสงฆ์ ทั้งนี้เพราะความมั่นคงของจิตไม่มี ถ้าความมั่นคงของจิตมีต้องปฏิบัติในธรรม ให้ธรรมทรงตัวทรงใจ หมายความว่าการจะพูดก็ดีการจะทำก็ดีการจะคิดก็ดีอยู่ในขอบเขตของพระธรรม เพราะว่าพระธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปฏิบัติในด้านของความดีแล้วก็พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอน ก็ทรงสอนไว้ตั้ง แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ เราจะปฏิบัติกันยังไงได้หมดอันนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อาจจะเป็นเครื่องอัดอั้นตันใจสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าทำแล้วไม่รู้จะเอาตรงไหนดี ก็เอากันอย่างนี้ก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วหลายหมื่น หัวข้อทั้ง แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ ท่านบอกว่าให้เลือกปฏิบัติตามที่เราเห็นสมควรที่พอจะปฏิบัติได้ เพราะการที่พระพุทธเจ้าตรัสไปมากๆก็ทราบอัธยาศัยของคนไม่เสมอกัน กำลังใจของคนก็ไม่เสมอกัน อัธยาศัยต่างกันอย่างหนึ่ง กำลังใจต่างกันอย่างหนึ่ง ก็มีความจำเป็นต้องตัดไว้มาก เพื่อความเหมาะสมของแต่ละบุคคล เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย กำลังฟังเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นนรก คำว่านรกก็หมายถึงเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานด้วย ต้องการจะหนีนรกกัน แล้วเราก็ปฏิบัติกันอยู่ในขอบเขตของสังโยชน์สามประการ ในเมื่อปฏิบัติในขอบเขตของสังโยชน์สามประการ ก็เอาพระธรรมวินัย ที่อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์สามประการมาปฏิบัติ ไม่ใช่ว่ากันดะไปทั้งหมด พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในขอบเขตของสังโยชน์สามประการก็คือ ศีลห้าและกรรมบถสิบ ถ้าปฏิบัติศีลห้าครบถ้วน ก็ถือว่า ได้ความดีในนรกได้แบบหยาบๆชาตินี้มีความสุขแต่ความสุขน้อยไปหน่อย ชาติหน้ามีความสุขแน่แต่ด้อยไปนิดหนึ่ง การเวลาที่จะถึงนิพพานยังไกลอยู่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู จึงได้ทรงตรัสกรรมกรรมบถสิบประการให้ปฏิบัติอีกจุดหนึ่ง ถ้าปฏิบัติได้ในกรรมบถทั้งสิบประการด้วย ในศีลห้าด้วย ปฏิบัติครบถ้วนตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตาย ความเป็นอยู่ในความเป็นมนุษย์ก็มีทุกข์ยาก ส่วนใหญ่จะมีแต่ความสุข ความทุกข์ก็มีบ้างแต่ไม่หนักนัก ไม่ถึงกับเกิดความเร่าร้อนจุนจ้าน แต่ด้านด้านด้านความสุขนี่มีมาก ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว หากว่าไม่พบพระพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ในสมัยที่เป็นเทวดาหรือพรหม กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งเดียวก็ไปนิพพาน การที่จะปฏิบัติในศีลห้าก็ดี กรรมบททั้งสิบรายการก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ต้องมีหัวข้อขึ้นต้น เพราะกรรมบททั้งสิบรายการนี้มีทั้งศีลและธรรม ศีลห้าเนี่ยก็มีทั้งศีลและธรรมเหมือนกัน แต่ฝ่ายธรรมะคุดๆอยู่ข้างในมองไม่ค่อยเห็น ถ้าไม่ใช้ปัญญาแล้วก็มองไม่เห็น ถ้าใช้ปัญญาจึงจะมองเห็น แต่ว่าปัญญาที่ใช้ต้องใช้ให้ถูกต้อง ถ้าใช้ไม่ถูกต้องก็ไม่เห็นเหมือนกัน เป็นว่าเห็นหรือไม่เห็นก็ยังไม่ต้องพูดกัน มาว่าแต่ว่าหัวข้อคือบทต้นเรียกว่าหน้าปก ถือเอาหน้าปกก็แล้วกันก่อนที่จะเข้าถึงศีล ก่อนที่จะเข้าถึงกรรมบททั้งสิบรายการนี่ว่ากันเฉพาะฆราวาสนะ ถ้าพระและเณรมีศีลแค่ห้า แล้วมีกรรมบททั้งสิบรายการครบถ้วน ก็ไม่แคล้วอบายภูมิ เพราะว่าสิกขาบทที่ต้องปฏิบัติมากกว่านี้ สำหรับพระและเณรให้ปฏิบัติในสิกขาบทของท่านด้วย แล้วก็ต้องมีกรรมบททั้งสิบรายการครบถ้วนด้วย เท่าที่เคยเห็นมา บางทีท่านก็เผลอๆเหมือนกัน บางท่านก็เผลอในศีลห้า บางท่านก็เผลอในกรรมบทสิบ หากว่าท่านผู้ใด เผลอในศีลห้าก็ดี เผลอในกรรมบทสิบก็ดี พระหรือเณรท่านนั้น โอกาสที่จะขึ้นสวรรค์ไม่มีเลย ทางที่จะไปก็มีทางเดียวคืออบายภูมิมีนรกเป็นต้น